Thailand has been the best female world championship ever. So congratulations to the Thailand fans and Thailand leadership. That was an amazing, amazing world championship so far.
โอ้โห นี่คำพูดจากปากประธาน FIVB เลยนะคะ ชมอวยยศไม่รู้จะใช้คำอะไรหลงรักไทยหัวปักหัวปั๊มไปเลย วันนี้ Sport Thailand ก็จะพามาฟังคำสัมภาษณ์จากประธานแล้วก็รองประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB ที่เขาพูดถึงการจัดชิงแชมป์โลกในประเทศไทยปีนี้นะคะ ก็คือเราจัดมายังไม่จบนะการแข่งขัน แต่ว่าเขาก็ชื่นชมแล้วชื่นชมอีกนะคะ และครั้งนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อไทยโดยตรงเลยนะคะ เริ่มจากคุณรามอนซูซาร่าก่อนนะ เขาก็เป็นรองประธาน FIVB ซึ่งเป็นคนฟิลิปปินส์นะคะ เป็นคนที่ดึงงานเนี่ยมาจัดที่เอเชียหลาย ๆ งานเลย แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้ฟิลิปปินส์ได้จัดวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลกด้วยนะ ขนาดฟิลิปปินส์ไม่มีทีมวอลเลย์บอลชายเข้ารอบทั้งชายทั้งหญิงก็ได้จัดนะคะ ซึ่งเขาก็พูดว่าเขาทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ประเทศไทยกลายเป็นบ้านหลังใหม่ของวอลเลย์บอลเอเชียของเรา ที่เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาขอต้อนรับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวอลเลย์บอลทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆ องค์กรวอลเลย์บอลต่างๆ ทั้ง AVC หรือสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนที่เข้ามาในครั้งนี้นะ ซึ่งเขาก็บอกว่าแฟนๆ ที่มีคุณค่ามากมาย ทั้งจากโรงเรียนมหาลัยแล้วก็สโมสรต่างๆ แล้วก็เปิดรับเหมือนแบบสปอนเซอร์ต่างๆ จากทั่วโลกด้วยนะ ดังนั้นตอนนี้ที่เนี่ยประเทศไทยคือบ้านของวอลเลย์บอลเอเชียแล้ว และด้วยความสำเร็จของวอลเลย์บอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ แล้วก็ทั้งในเอเชียด้วยทำให้เราทำงานจากที่เนี่ยได้สะดวกมาก และคุณฟาบิโอประธาน FIVB เขาก็เสริมว่าใช่เลยครับ แล้วเขาก็แบบมีความสุขแล้วก็ภูมิใจอย่างยิ่งนะ ในการที่เอเชียมีผู้นำวอลเลย์บอลเขาก็ชมคุณซูซาร่าแหละ แล้วก็บอกว่าสร้างให้ประเทศไทยกลายเป็นบ้านของวอลเลย์บอลได้อย่างยอดเยี่ยมมาก ซึ่งมันน่าทึ่งจริง ๆ และประเทศไทยก็เป็นสถานที่ที่สุดยอดสำหรับการเป็นศูนย์กลางของวอลเลย์บอลในเอเชีย และเขาก็มั่นใจมากว่าเราจะยกระดับวอลเลย์บอลเอเชียได้ยิ่งกว่านี้ โดยที่แฟนๆ แล้วก็นักกีฬาของเราอยู่ตรงกลางของทุกการตัดสินใจเสมอนะ ก็คือนึกถึงผลประโยชน์ของนักกีฬาและแฟนๆ มาก่อน ซึ่งฝั่งทาง FIVB แล้วก็ซูซาร่าเนี่ยรวมไปถึงฟาบิโอเองนะคะ เขาก็บอกว่าเขาจะช่วยสนับสนุนอย่างเต็มที่ในทุกย่างก้าวที่จะไปข้างหน้า ด้วยสโลแกน Together as One ของ FIVB เนาะทางคุณซูซาร่าเขาก็เสริมว่าเขาก็อยากจะขอบคุณประธานฟาบิโอแห่ง FIVB นะ สำหรับการสนับสนุนโครงการเสริมพลัง แล้วก็ในวาระของเขานะเขาก็มี 10 ข้อที่เขาอยากทำให้สำเร็จ ตอนนี้ทำไป 4 ข้อแล้วเหลืออีก 6 ข้อที่ต้องทำให้ได้ และหนึ่งในนั้นก็คือการเปิดโอกาสให้คนจำนวนมากในเอเชียได้เล่นวอลเลย์บอล และเขาก็ได้ขอให้ท่านประธาน FIVB สนับสนุนเราในเรื่องนี้นะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าในประเทศไทยหรือในเอเชียเนี่ยยังมีที่ดินอีกมาก ก็อยากจะทำสนามวอลเลย์บอลที่นี่ และในอนาคตเขาก็เกริ่นมาว่าอาจจะตั้งสถาบันวอลเลย์บอลเอเชีย in Bangkok คือในกรุงเทพนะคะ โอ้โห เรียกว่าเจ๋งไปเลย ถ้ามีจริงเราต้องยกระดับวอลเลย์บอลได้ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าทั้งโค้ชที่มีความสามารถผู้เล่นต่างๆจะต้องได้เข้ามาที่นี่เลย ซึ่งประธานฟาบิโอเขาก็บอกว่าไม่ใช่อาจจะนะครับ เพราะว่าเราจะทำอย่างแน่นอน ผมได้บอกกับประธานซูซาร่าไว้แล้ว ซึ่งจะทำในเฟส 2 ก็คือสถาบันวอลเลย์บอลอะคาเดมี่นะคะ เฟสที่ 1 ก็คือสำนักงานใหญ่ AVC ตั้งในกรุงเทพนี่เท่ไปเลย ประเทศไทยเรามีแต่ได้กับได้นะคะ หลังจากจัดชิงแชมป์โลกครั้งนี้ แล้วเขาบอกว่าเร็วๆนี้จะมีสิ่งดีๆ แล้วก็มีพิธีการต่างๆอีกมากมายเลยในกรุงเทพหรือในประเทศไทยเนี่ยแหละ และคุณสุซาร่าเขาก็มาเสริมว่าสุดท้ายเขาอยากแสดงความยินดีกับคุณสมพรนายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย แล้วก็ผู้ที่ร่วมจัดงานนะคะ ในศึกชิงแชมป์โลกวอลเลย์บอลหญิงที่น่าจดจำในกรุงเทพครั้งนี้นะคะ รวมไปถึงอีก 3 เมืองที่ร่วมจัดด้วย ก็คือเขาแบบแสดงความยินดีกับประเทศไทยมากๆที่ประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมเลย และเขาก็พูดว่าอีก 7 วันต่อจากนี้ก็จะเป็นคิวของเขาแล้วนะ ที่จะต้องจัดในฟิลิปปินส์กับชิงแชมป์โลกของวอลเลย์บอลชาย ซึ่ง 2 รายการในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขาบอกว่าลองคิดดูสินี่มันครั้งแรกนะที่รายการระดับโลกมาจัดที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ติดๆกัน เขาก็บอกว่า 32 ทีมใน 1 ทัวร์นาเมนต์มันไม่ง่ายเลยนะครับทำให้เขาเล่นนอนไม่หลับไปเลยทีเดียว ก็เห็นประเทศไทยจัดให้ยอดเยี่ยมกระแสแรงขนาดนี้นะ เป็นใครก็ต้องเครียดเป็นธรรมดาเนาะซึ่งประธานฟาบิโอเขาก็เหมือนแซวกลับนะ เขาก็บอกว่านี่เป็นคำมั่นสัญญาที่กล้าหาญแล้วนะ แล้วก็เป็นการกดดันฟิลิปปินส์ไปในตัวด้วยนะ ที่จะจัดสัปดาห์หน้าว่าจะสู้ไทยได้ไหม ซึ่งเขาบอกว่าเขาขอยืนยันเลยนะ ประเทศไทยจัดชิงแชมป์โลกวอลเลย์บอลได้ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา นี่ ไปฟังที่เขาพูดนิดนึงดีกว่า
Thailand has been the best female world championships ever. So congratulations to the Thailand fans and Thailand leadership. That was an amazing, amazing world championship so far. Thank you. From the bottom of our heart, thank you to each and every one of you. Thank you.
ฟังแล้วแบบลอยเลยนะ เขาบอกว่ายินดีกับแฟนๆชาวไทย แล้วก็นายกสมาคม แล้วก็คนที่ร่วมจัดทุกคนนะ ว่าแบบจนถึงตอนนี้มันเป็นศึกชิงแชมป์โลกที่ยอดเยี่ยมมากเลยจริงๆ แล้วเขาก็ขอบคุณจากก้นบึ้งหัวใจของเขาเลย ซึ่งซูซาร่าเขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะร่วมกันประชุมนะ วอลเลย์บอล world FIVB เพื่อสรุปปฏิทินการแข่งขันในเอเชียปี 2026 ให้เสร็จสิ้น แล้วก็ได้หารือเบื้องต้นกันไปแล้วนะ ก็คืออยากให้บอร์ดของ AVC เนี่ยอนุมัติโปรแกรมทุกอย่างในวันพรุ่งนี้เลย ยังมีหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นในเอเชียนะ ส่วนประธานฟาบิโอเขาก็ย้อนกลับมาอีกว่าผมรับรองได้ว่าต่อจากนี้ไปจะไม่มีปีไหนที่เขาจะไม่มาเมืองไทยแม้แต่ปีเดียว โอ้โห สุดๆไปเลย รักไทยหัวปักหัวปั๊มเลยนะคะ เขาบอกว่ามั่นใจได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นรายการไหนของ FIVB หรือของ VNL หรือรายการเยาวชน รายการใดๆ รวมไปถึงวอลเลย์บอลชายหาด และก็ AVC จะมาไทยบ่อยครั้งขึ้นอีก โอ้แล้วก็พูดว่าแฟนๆ ที่นี่จะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับนักกีฬาซุปเปอร์สตาร์ของเราเสมอ โอ้โห เหมือนให้สิทธิพิเศษเลยนะคะเนี่ยแล้วก็หนึ่งในไฮไลท์ของการจัดงานนะคะ ก็ต้องเรียกว่ามาสคอตของประเทศไทยเนี่ย ตัวตึงไม่แพ้ชาติใดในโลกนะ คือประเทศไหนเห็นก็ต้องยิ้มก็ต้องเข้ามากอดนะคะ เลยเอาคลิปล่าสุดที่เขาเต้นมาให้ดูกันนะว่าแบบไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาบรรยายความแสบของมาสคอตไทยเรานะคะ คือดูแล้วก็นึกถึงเจ้ามาสคอตในงาน Money Expo นะคะ ที่เคยดังมาก่อนเป็นรุ่นพี่มาสคอตที่ดังระดับโลกมาแล้วนะ เคยออกข่าวที่ประเทศญี่ปุ่นเลย แล้วก็ยังมีที่อังกฤษก็เคยออกข่าวมาแล้วเหมือนกัน กลายเป็นว่ามาสคอตไทยนี่โด่งดังทั่วโลกมานานแล้วนะ ด้วย character การ entertain ที่ได้ใจคนทั้งโลกจริงๆ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปกับบรรยากาศการเต้นสุดมันของเจ้ามาสคอตเลยแล้วกันนะคะ ยังไงไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ